เอาละครับผมการสวัสดีให้ชมท่านด้วยนะฮะต้องสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Saint Seiya EX อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะ ติดอันดับ top 2 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะ ได้รับของรางวัลมาเพียบเลยนะฮะตอนแรกเนี่ยว่าจะเติมแข่งละนะครับผม แต่คิดละว่าเติมไปมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะฮะเพราะว่ามันอัพดาวไม่ได้นะครับผมนะของรางวัลเนี่ยก็เลยได้มาเป็นอันดับที่ 2 อันดับที่1เนี่ยเป็นหัวกิวของผมนะผมคิดว่าหัวกิวเนี่ยน่าจะเล่นยาวอยู่แล้วแหละให้เขาดันพลังไปเลยเพราะว่าหัวกิวผมเนี่ยตึงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมนะขออย่างเดียวอย่าให้เหมือนไอตัวนั้นก็พอไอตัวรีฟันนั่นนะครับผมนะอย่าให้เหมือนไอตัวนั้นก็พอหัวกิวผมเนี่ยเติมหนักจริงนะคุณลูลาบายนะครับผมนะทางด้านของไอโอลอสเนี่ยล่อไป7ดาวแล้วนะฮะแต่ไอโอลอสของผมเนี่ยยัง6ดาวอยู่นะครับผมไม่คือเราเป็นสายแบบกลางๆไม่เติมเยอะเนาะประมาณแบบ 3,000 กว่าบาทอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะก็เลยไม่ได้แบบเติมอัดแข่งนี่ตัวนี้นะครับผมนะ ไอโอลอสนะครับผมอยู่ที่นะฮะ6ดาวขาดอีก3ตัวนู่นนะครับผมกว่าจะขึ้น7ดาวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันนะฮะทำดาวแบบยิบยิบย่อยๆไปลืมบอกไปโค้ดนะครับผม41โค้ดนะฮะสำหรับวันนี้โอ้โหโค้ดใหม่โค้ดเก่าผมรวมไว้ให้หมดแล้วนะฮะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะผม ปักหมุดไว้ให้แล้วเนาะเพื่อนๆก๊อปวางได้เลยเพราะว่าผมรู้ว่าคนไทยเนี่ยขี้เกียจพิมพ์ทีละตัวอยู่แล้วนะฮะยังไงก็ ก๊อปวางได้เลยนะครับผมนะใครอยากจะใส่โค้ดก็กดที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้นะฮะแล้วก็กดตรงโค้ดรางวัลเนาะแล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะสำหรับมือใหม่สายฟรีทั้งหลายแหล่นะครับผมของรางวัลที่เราได้มานะครับผมสำหรับการไต่นะฮะพลัง ultimate หรือว่าพลังของการ์ดนะครับผมนะอันดับที่1เนี่ยนะครับผมได้เป็นโกซาจิทาเลียสนะครับผมนะลด damage กายภาพและพลังจิตเนาะลง 6% นะครับผมแล้วก็ปล่อยทางด้านของ skill นะฮะเร็วขึ้น 6% นะครับผมแล้วก็หลอดความโกรธก็จะเร็วขึ้นด้วย 6% นะฮะอันนี้ก็คือต่อเนื่อง 6 วินะครับผมหลังจากครบ 6 วิเนี่ยมันก็จะใช้ได้อีกนะครับผม 6% แล้วมันก็จะรี 6 วิแล้วก็จะใช้ได้อีก 6% อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีเลยนะครับผมใส่ให้กับไอโอลอสเนี่ยดีมากๆเพราะว่าไอโอลอสมันยิงช้านะครับผมนะยิงธนูเนี่ยช้ามากเป็นตัวที่ตีแรงแต่ยิงช้าถ้าได้การ์ดใบนี้เข้าไปเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรโหดแต่ถ้าอัพดาวมันก็จะยิ่งโหดเข้าไปอีกนะครับผมนะแต่ไอตัวการ์ดตรงเนี้ย ถามว่าทำไมผมถึงไม่เติมแบบดันพลังตามทางด้านของหัวกิวไปใช่ไหมเขามาเติมช่วงท้ายด้วยแหละนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะกิจกรรมที่มันเข้ามาวันที่ 13 อันนี้ผมเตือนไว้ก่อนเลยนะใครที่ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมนะสังเกตดูว่าเซิร์ฟผมเนี่ย เพิ่งวันที่ 13 นะครับผมมันจะมีกิจกรรมหนึ่งนะฮะอัปเดตเข้ามานั่นก็คือ BP ศาสตรานะครับผมนะก็คือ BP ของอาวุธนั่นเองเพื่อนๆเนี่ยจะได้อาวุธทั้งหมดเนี่ย6ชิ้นนะฮะแต่ว่าไอ้2ชิ้นหลังเนี่ยมันจะเป็น2ดาวทั้งหมดเลยแบบเลือกได้ด้วยนะฮะเหมือนรวมๆแล้วเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด8ชิ้นนะผู้ชมเหมือนเราได้อาวุธทั้งหมด8ชิ้นเลยนะครับผมนะในราคา 1,100 บาทแถมนะครับผมถ้าใครเติมกับร้านเนี่ยนะฮะ 1,100 เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนที่เติมกับร้านเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะมันจะเหลือแค่ 800 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมนะแต่ผมไม่มีสปอนเซอร์นะเพราะว่าผมไม่มีแบบเพจเติมเกมอะไรมาจ้างนะครับผมผมจะไม่บอกว่าเติมที่ไหนอะไรยังไงก็แล้วกันนะครับผมแต่บอกได้คำเดียวเลยว่าเติมกับร้านถูกกว่านะฮะแต่ผมไม่ได้โฆษณาอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้ตังค์เนาะอ่ะทางด้านของ ไอตัวศาสตราตรงเนี้ยถามว่ามันคุ้มยังไงใช่ไหมช่วง7วันแรกมันจะมีจัดอันดับนะครับผมของไอพวกศาสตราตรงเนี้ยคนก็จะแข่งกันชิบหายวายป่วงเลยนะครับผมนะเพื่อที่จะให้ติดอันดับที่1นะฮะอันดับที่1เนี่ยก็จะได้ศาสตรานะฮะเป็น3ดาวเนาะอันนั้นอ่ะคือที่ผมไม่เสียดายที่ผมบอกไปว่าทำคลิปแบบไม่เสียดายเท่าไหร่ที่ผมเสียดายเนี่ยก็คือฉายาใช่ไหมฉายานั่นอ่ะมันค่อนข้างที่จะหายากนะฮะศาสตราเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจำได้นะครับผมช่วง7วันแรกเนี่ยติดอันดับนะครับผมมันจะได้เป็นคทานะฮะแห่ง KP ไนกีนะครับผมนะ3ดาวฮะแต่ของผมเนี่ยก็มีเกลื่อนเลยเห็นปะมันก็ได้ติดอันดับ2มาแล้วก็อัพดาวเนี่ยก็ใช้แค่2ชิ้นใช่ไหมแล้วก็ถ้าเราจะเติมช่วงนั้นน่ะมันจะอยู่ที่700กว่าบาทนะครับผมมันจะเป็นแพ็คเด้งแบบนี้ท่านผู้ชมเป็นแพ็คเด้งแบบนี้นะฮะที่มันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมนะแล้วมันให้เราซื้อเนี่ยมันจะอยู่ในราคาประมาณ700กว่าบาทนะครับผมแค่ชิ้นเดียวแล้วก็ดาวเดียวด้วยแต่นะฮะพอกิจกรรมพวกนั้นจบไปปุ๊บนะฮะไต่อันดับพลัง ultimate เนี่ยมันจะมาในช่วงวันสุดท้ายนะครับผมนะมันจะคาบเกี่ยวกับวันสุดท้ายพอดีเลยไอตัว BP เนี่ยแม่งเสือกเด้งเข้ามาคนดูนะฮะBP ท้าทายศาสตราเนี่ยนะครับผมนะ มันเด้งขึ้นมาแล้วเราได้8ชิ้นนะพอเราไปเติมปุ๊บเนี่ยมันตกอยู่ประมาณชิ้นละ100บาท โอ้โหจากใครที่เติมไปวันแรก700นะครับผมนะ29บาทได้แค่1ดาวแล้วก็ชิ้นเดียวนะครับผมนะเป็นคาถาหรือว่าเป็นพวกโล่อะไรประมาณนี้ถ้าเรามาเติมประมาณแบบ13วันที่ผ่านมานะครับผมนะหลังจากนั้น13วันนะฮะผ่านมานะครับผมนะเราจะได้ถึง8ชิ้นเลยโอ้โหคือแบบมันเป็นเขาเรียกว่าสายสุลต่านสายเติมเงินที่แท้ทรูเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมนะพอกิจกรรมการ์ดมันจบไปเนี่ยผมก็เลยไม่ดันนี่แหละก็คือเหตุผลของผมนะผมก็เลยไม่ดันครับผมตอนแรกๆตั้งใจว่าจะดันละแล้วก็ไอตัวกล่องการ์ดพลัง ultimate เนี่ยนะครับผมนะหลังจากเนี้ยพอมันจบกิจนี้ไปปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีตู้สุ่มเข้ามาครับท่านผู้ชมมันจะมีตู้สุ่มอัญเชิญนะฮะเข้ามาตรงนี้นะครับผมนะมันจะมีการ์ดสุ่มเนี่ยตั้งแต่การ์ดระดับ R ธรรมดาจนถึงการ์ดระดับ SSR ท่านผู้ชมโอ้โหเขาเรียกว่า เหมือนล่อให้เราเติมอ่ะใครที่เป็นสายสุลต่านอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยคือเขาจะล่อให้เราเติมก่อนแล้วก็มันจะมีเนี่ยเห็นปะเคียวโกอาร์เลสเนี่ยพอเราอัพเคียวโกอาร์เลสปุ๊บนะครับผมนะมันก็จะมีหีบเลือกการ์ด ultimate นะฮะ179 บาทแล้วก็จะได้เนี่ยเป็นการ์ดสีม่วงอะไรต่างๆนานาเนี่ยให้เราเลือกด้วยนะครับผมนะสังเกตดูเห็นปะจะได้เป็นการ์ดไอ้พวกเนี้ยให้เราเลือกด้วยแล้วก็ไอ้ตัวการ์ด ultimate เนี่ยถ้าใครจำได้นะมันจะมีแพ็กเกจเด้งนะฮะแพ็กเกจสุ่มอ่ะ 729 บาทครับผมถ้าใครจำได้นะนั่นแหละมันจะมาให้เราซื้อก่อนแต่พอเราซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะมีแพ็คแบบนี้เด้งขึ้นมาครับผมก็คืออัพเคียวโกอาเลสให้ถึง7ดาวนะฮะพอเคียวโกอาเลสถึง7ดาวเนี่ยเราจะมีโอกาสที่จะได้รับทางด้านของตัวการ์ด ultimate ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะอันนี้ผมแนะนำเลยนะใครที่ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ผมเชียร์ให้ปั้นเคียวโกอาเลสให้ได้7ดาวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยจะเติมแค่179 บาทสามารถเลือกการ์ดนะครับผม ultimate นะฮะระดับ SSR ได้เลย1ใบทันทีโคตรคุ้มนะครับผมนะเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรคุ้มคืนกำไร 2,800 เท่านะครับผมนะ 2,800% นะขออภัยนะไม่ใช่ 2,800 เท่านะฮะ 2,800% และอันเนี้ย 2,200% ไม่ต้องไปติดอันดับ top เซิร์ฟให้เสียเวลาเลยท่านผู้ชมแล้วก็ทางด้านของ figure เหมือนกันนะตอนนี้ figure มันยังไม่จบฮะ นี่นะครับผมนะ figure มันยังไม่จบด้วยแล้วก็ทางด้านของ ไอตัวไต่พิภพยังไม่จบด้วย ถามว่าดันพลังเนี่ยมันดีไหมมันดีสำหรับคนที่ดันพลังอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ดันพลังเนี่ยถามว่ามัน สำคัญไหมผมบอกเลยว่าไม่สำคัญหลังๆไอ้ตรงเนี้ยมันมีการันตีอยู่นะครับผมนะมันได้เยอะไปกว่ากันแค่1อันเท่านั้นเองนะฮะเสี่ยงโดนทางด้านของไอ้พวก top เซิร์ฟมัน refund ด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยนะใครที่อยากจะดันพลังเราดันแต่พอดีเราเติมตามกิจก็พอแล้วอย่าง ID นี้ของผมเนี่ยนะครับผมนะผมเติมไปประมาณ 3,000 กว่าบาทเองเพราะว่าตอนแรกอะผมเติมไปประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะแต่ผมเติมเพิ่มเข้าไปประมาณวันละ35 บาทนะฮะเพื่อที่จะเอากิจกรรมตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดทางด้านของกิจกรรมให้ดูก็แล้วกันเนาะตอนนั้นเนี่ยทางด้านของกิจกรรมเติมเงินตรงนี้นะครับผมนะมันจะมีอยู่ 1,000 เศษๆอะเพื่อนๆลองไปดูนะเติมสะสม 2,000 เนี่ยเพื่อนๆลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะฮะผมยังอยู่ที่1,000 กว่าเหมือนเดิมนะครับผมนะยังไม่ถึง 1,100 ซะด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ทางด้านของการเติมเงินสะสมนะครับผมนะ ไหนว่าตรงนี้ BP ตรงนี้ที่ผมเอานะครับผมนะ จะเป็น อยู่ไหนแล้วว่าเติมเงินสะสมนี่นะครับผมนะเติมแค่วันละ35 บาทนะครับผมเติมแค่วันละ35 บาทเพื่อที่จะเอาไอตัวตั๋วตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็มีโอกาสได้ไอตัวแบบ เศษศาสตราเศษ SSR อะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญเลยก็คือใจแห่งเซนส์ครับผม ที่ผมเติมเนี่ยเพราะว่าใจแห่งเซนส์แม่งแพงมากท่านผู้ชมเผื่อใครไม่รู้นะครับผมนะเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะฮะถามว่าทำไมถึงเติมวันละ35 บาทนะครับผมนะเพราะว่าไอ้ตรงนี้ใจแห่งเซนส์ตรงนี้มันแพงมากนะครับผมนะเนี่ยไอ้ตัวพวก โปรโมชั่นพิเศษรายวันหรืออะไรพวกเนี้ยผมไม่เติมแล้วนะครับผมนะไม่เติมเลยนะฮะหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เติมอะไรหนักแล้วแหละแต่ว่าไอ้ตัวศาสตราเนี่ยมีโอกาสที่จะเติมอยู่เพราะว่าโอ้โหมันคุ้มครับผมนะมันคุ้มนะฮะนี่แล้วก็ทางด้านของไอ้ตัวการ์ดพวกนี้เห็นปะใครที่เติมไปช่วงวันแรกอ่ะ 1,800 บาทอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะโอ้โห เละเทะแหละผมบอกเลยเนี่ยหีบสุ่มเนี่ยเห็นปะหีบสุ่มเนี่ย1,050 บาทนะท่านผู้ชมคิดดูก็แล้วกันแล้วก็ได้ตัวแบบเหรียญเซน SSR ธรรมดาแบบเนี้ยท่านผู้ชมนะฮะในราคา 1,050 บาทอะแล้วก็ศาสตราเนี่ยเห็นปะ 1,050 บาทอะคนดูใครที่ซื้อไปนี่ผมบอกเลยว่าโอ้โห แบบเจ๊งกระบงเลยอะดันพลังอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะเนี่ยดันแค่ไอตัวตรงนี้ก็พอเห็นปะนะฮะให้ได้ทางด้านของ ของรางวัลนิดๆหน่อยๆก็พอ69 บาท69 บาทอะไรประมาณเนี้ยเห็นปะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันเลยก็แล้วกันอันนี้ก็คือใช้เพชรอย่างเดียวนะครับผมนะเดี๋ยวไล่ให้ดูเลยมีรายเดือนที่เติมไปอันนี้ก็คือเติมแค่7วันแรกใช่ไหมแล้วก็แพ็ครายวันตรงเนี้ยนะฮะไม่เติมนะครับผมนะมีแค่นี้เลยแล้วก็ทางด้านของรายสัปดาห์นะครับผมนะก็มีแค่นี้เลยไอ้พวกเนี้ยก็ไม่เติมนะครับผมนะไม่เคยเติมเลยถ้าเกิดว่าเติมเนี่ยพลังมันไปกว่านี้ไปไกลกว่านี้แล้วแหละแล้วก็ทางด้านของแพ็ครายเดือนตรงนี้นะครับผมนะนี่ก็ซื้อแค่ที่มันใช้เพชรฟ้านะครับผมนะแล้วก็แพ็กเกจนะฮะตรงนี้นะฮะก็ไม่เติมอะไรเลยเติมแค่69 บาทเห็นปะแค่นี้เลยไอ้พวกแพ็คพันแพ็คร้อยอะไรเงี้ยไม่เติมเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันเปลืองเนาะนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเลือกการ์ดกันดีกว่านะครับผมนะอีกอันหนึ่งที่ได้มาก็คือจะเป็นการ์ดสีม่วงแบบนี้นะท่านผู้ชมการ์ดสีม่วงเนี่ยมันดีอยู่ตรงที่ว่ามันจะมีการ์ด rare นะครับผมนะเนี่ยอัตราคิเนี่ยนะครับผมนะแล้วก็โจมตี critical เพิ่มขึ้น 12% ท่านผู้ชมอันนี้ขนาดเป็นการ์ดม่วงนะเนี่ยโอ้โหโจมตีแรงขึ้น 12% ครับผมตีคิฮะ เนี่ยฮะ โจมตี critical เพิ่มขึ้นก็คือจะคิบ่อยขึ้นนะครับผมนะแล้วก็อันเนี้ยเมื่อค่า HP ของตนเองนะฮะต่ำสุดต่ำกว่า 20% นะครับผมนะจะยิง Golden Arrow ออกไป 1 ดอกนะฮะสร้างความเสียหาย 20% ของ ATK ของผู้สวมใส่นะฮะP damage ให้กับ การรักษาของศัตรูเนาะลดลง 50% อุ้ยอันนี้ดีนะเนี่ยของผู้สวมใส่เนี่ยทำให้การรักษาของศัตรูลดลง 50% นะฮะต่อเนื่อง 6 วินะครับผมนะ นี่ไง โอ้อันนี้ถือว่าดีฮะทำให้ฝั่งตรงข้ามฮิวเบานะครับผมนะแล้วก็อันอื่นๆเนี่ยก็คือไอตัวผู้เฒ่านี่นะครับผมนะเนี่ยหลังเข้าสู่สนามรบมีโอกาส 60% ที่จะได้รับสถานะมั่นคงนะฮะเป็นเวลา 20 วินะครับผมนะก็คือไม่ติดสถานะใดๆเลยนอกจาก stun นั่นแหละนะครับผมนี่เห็นปะ ผลักลอยตัวแข็งตัวน็อกดาวน์นะฮะยกเว้น stun นะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากมีโอกาส 60% เลยนะท่านผู้ชมนะนี่เป็นระยะเวลา 20 วินะครับผมนะนี่ประมาณนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะเอาใบไหนนะครับผมแล้วก็มันจะมีใบอื่นๆด้วยนะทางด้านของเนี่ยกุหลาบนะครับผมผู้สวมใส่นะฮะทำให้ระยะสถานะ ติดพิษเพิ่มขึ้น 15% อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของทุกครั้งที่สร้างสถานะเผาไหม้ให้แก่ศัตรูนะฮะ พลังโจมตีของผู้สวมใส่นะครับผมนะเพิ่มขึ้น 0.8 อะไรประมาณนี้เนี่ยก็คือการ์ดใหม่นะครับผมนะแต่ว่ามันจะมีไอ้การ์ดอันเนี้ยที่ผมสนใจที่สุดเลยก็คือโจมตี critical 12% เดี๋ยวผมเอาใบนี้มาเลยก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าโจมตีคินี่เป็นอะไรที่หายากมากเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ให้กับทางด้านของตัว damage นะครับผมนะตัว damage ในทีมของผมไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยววันนี้เรามาทำการนะฮะ สุ่มนะไอโอเลียกันดีกว่าท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเพราะว่าไอโอเลียผมขาดแค่ดาวเดียวเองจะขึ้น5ดาวละนะครับผมนะ ได้เพชรมาก็สุ่มเลยเพราะว่าไอตัว figure อ่ะผมจะไม่เอาแล้วนะฮะเพราะว่าถามว่า figure มันสำคัญไหมมันสำคัญอยู่แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าอันดับที่2เนี่ย โอเคละนะครับผมนะอันดับที่3ก็ได้ไม่ว่ากันเพราะว่าผมมีเศษเจมินี่ซากะนะครับผมนะอยู่ที่53เศษเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะเอาซากะตัวนี้มาเนี่ยมันก็อัพดาวอัพเศษไม่ได้อยู่ดีนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาแค่อันดับ2นี่แหละส่วนต้นไม้พิภพนะครับผมนะอันดับ1อันดับ2นะครับผมนะอันดับไหนก็ได้นะฮะเอาแค่อันดับ1อันดับ2ก็พอเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลง จัดไปเลยฮะ ชูล่าก็ได้นะฮะไอโอเลียก็ได้เพราะว่าชูล่านี่ผมก็อยากปั้นเหมือนกันนะฮะ ไปลุย ไปฮะ ไม่ลีลาไม่ลีลอนะครับผมสำหรับช่องนี้ อย่าหลุดเลนนะลูก โอ้โหสีทองไม่ออกเลยว่ะคนดู สีม่วงล้วนๆเลยอ่ะ แล้วดาวผมตันหมดแล้วด้วยไงไอตัวพวกนี้ อ่ะต่อครับผม น่าจะได้การันตีตัวหนึ่งพอดีนะคนดูนะ น่าจะได้การันตีตัวหนึ่งพอดี ขอตัวหนึ่งลูก อุ้ยสีทองมาแล้วว่ะคนดูเดี๋ยวรอลุ้นว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมนะ อย่าบอกนะว่าชูล่าอีกแล้วน่ะ1 2 3โอ้โหอย่าหลุดเลท แม่งเอ้ยเสือกได้ตัวนี้อีก โอ้โหคามิว จริงๆได้เคียวโกอาเลสจะดีใจกว่านี้ได้ซ้ำนะเนี่ย หลุดเลทเฉยเลยคนดู มาอีก2ตัวครับผมเฮ้ยอีก2โลฮะ20ใบ ไปฮะ สีทองมาลูก ปึ๋ง มาไหม โอ้โหไม่มาเลยคนดู ทองออกใบเดียวเองอะ โอ้โหไอตัวนี้ก็ตันแล้วด้วย อัญเชิญไป300ละอ่ะต่อฮะ แรกๆเราไม่ได้สุ่มไงแรกๆเราไปดันพลังเนาะมันก็เลยติดอันดับ2มานี่แหละในแบบฉบับเติมน้อยนะครับผมนะผมทำคลิปไว้แล้วนะอยากรู้ว่าเติมยังไงให้มันติดอันดับนะครับผม ไปดูได้เลยนะครับวิธีดันพลังเนาะ ออกไหมเนี่ย โอ้โหเกลือจัดว่ะคนดู เกลือส่งท้ายเลยฮะ แม่งเอ้ยสีทองไม่ออกเลยแม่งเสือกไปหลุด rate ตรง20โลตรงกลางอะเนาะคนดูเนาะ น่าจะรอการันตีว่ะผมว่าการันตีนี่มีโอกาสออกไอโอเลียมากกว่านะเนี่ย นี่ถ้าเกิดว่าไอโอเลียผม5ดาวนี่ผมเอาลงทีมเลยนะจริงๆโอ้โห เอาซากะไปเป็นตัวสำรองหน่อยมันจะได้แบบดันพลังขึ้นไปอีกนะครับผมแต่ซากะ PVP ก็ตึงอยู่นะซากะเนี่ย คร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวรอมาอัปเดตอีกทีนึงนะฮะก็คือทางด้านของ ไต่อันดับ figure จบนะครับผมอีกประมาณ3วันนะครับผมนะนี่เดี๋ยวเขาแซงแน่นอนกูรูระบายนี่เขาแซงแน่นอนนะครับผมนะน่าจะได้อันดับที่2เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวผมจะ test อันนี้ให้ดูเหมือนเดิมนะอย่างที่บอกไปเนาะการ์ดนะครับผมว่ามันจะซ้ำกันหรือเปล่าพลังงานออโรรานะครับผมนะผมใส่ให้กับ2ตัวละครเนาะนี่มีอยู่อันนี้1ตัวนะสำหรับไอโอลอสแล้วก็ใส่ให้กับมิวนะครับผมนะใส่แค่กับมูนะฮะไม่ใช่มิวใส่ให้กับมูอีก1ตัวนะครับผมนะก็คือนี่เลยพลังงานออโรรานะฮะมีอยู่2ใบเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะทับกันไหมนะครับใครที่ชื่นชอบหรือว่าชอบใจนะครับผมฝากกดไลค์นะฮะกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยนะ